Hello everybody ลุงดีทั้งหลาย กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ มีเรื่องอยากประกาศให้ทราบก็คือตอนนี้คุณเป็นหนี้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมบอกยุ้ยต้องใจเย็นนะยุ้ยแค่กดเข้ามาดูคลิปกูก็เป็นหนี้แล้วแหละยุ้ย
แต่สบายใจได้ไม่ต้องห่วง เพราะคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นหนี้แค่10 กว่าล้านเท่านั้นเอง
โอ้มายก็ทั้งชีวิตนี้กูยังไม่รู้เลยกูจะหาตังค์ได้ถึงล้านไหมเนี่ย
และก็มีวิธีการจ่ายดอกง่ายๆด้วยการแค่กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ก็พอเลยค่ะก็ถือว่าหายกันเลอะ
ไอชาคริสทุกวันนี้มึงแพรวๆในการหาไลค์หาซับนะมึงอะ
เรื่องเอาใจพ่อยกแม่ยกนี่ขอให้บอกช้างที่ถนัดนักเลย โอเคค่ะงั้นเอาเป็นว่าคุยกันแค่นี้ก็พอเนาะเพราะเจอลูกหนี้นอกจอแล้วต้องไปเจอลูกหนี้ในจอก่อน
คนดูบอกกูเซ็งจัดได้สรุปกูเป็นหนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรพิภากับอเวกของเจ้าหนี
เฮ้ยเจ้าห้นี้มาเว้ยเอาแมวกูมา
โอ๊ยตายแล้วเจ้านี่มาแล้วกูไป ละงัดประตูห้องขี้ไขควงกูอยู่ไหน
เอาแมวมาดิ เอาแมวกูไปเลย
โอ้ยห้องขี้เต็มกูจะไปอีกรอบแล้ว
เอาแมวกูไปเลย เอาแมวกูไปเลย
เดี๋ยวไอ้ชายมึงยื่นแมวให้เขาทำไมวะน่ะ
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจอุ๊ยขึ้นชื่อผิดเลยเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นเจยุ้ยเติมเกมรับเติมเกมทุกเกมเลยนะจ๊ะถูกปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างและหากใช้ Code ส่วนลดใต้ลิงก์นี้แล้วก็โอ๊ยบอกเลยลดเพิ่มลดเพิ่มจาก50 ล้านได้5คูปองก็จะเปลี่ยนเป็นเหลือ 49.999 ล้านได้5คูปองเป็นไงล่ะโคตรจะคุ้มจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะถูกกว่าเติมเองแบบ 100% และทุกครั้งการเติมครบ100 บาทจะได้เจยุ้ยคอย2 อัน
ในที่สุดกูก็รู้แล้วว่าทำไมช่องเรามีสปอนเซอร์เจ้าเดียว
และประเด็นคือเขายังทนการแกงเราได้เนาะ
เอ๊ะทั้งเกมไม่ค่อยเห็นหน้าลูกหนี้เลยนะลูกหนี้อยู่ไหนกันนะ
ไอ้ปอบ โอ๊ยตายแล้วเจ้านี่มาปอบไปละ
ผ่านเลยเหรอเอ๋ว่าไงโอเมนจ่ายหนี้ด้วยค่ะ
ให้จับถึงได้ถึงขนเลยเอาเจ้านี่มาไปละ
โอเมนค่ะ
เฮ้ย
อีเอด้วย นิดเดียวเฮ้ยทำไมเล่นไม่เข้ามือเลยอะวันเนี้ยเดี๋ยวคืออะไรเดินมาดีๆก็โดนส้นสูงเนี่ยและที่สำคัญอิลูเมียค่ะไงคะลูกหนี้เวเลที่ยืมไป 20 บาทตอนนี้เป็น 20 ล้านแล้วนะคะยืมไปซื้อของขวัญอะไรนะเปให้คิวเลนใช่ปะคือเดียนต้องเจ็บตรงไหนก่อนระหว่างยืม20
โอ้ย อุ้ย ใจเย็นสิใจเย็น
บาทแล้วกลายเป็น20 ล้านกับซื้อรองเท้าไปให้คิวเลนสรุปให้คิวเลนชอบกล่องโยนรองเท้าทิ้ง
คิวเล่นหรือแมววะน่ะ
มีลูกจ้างคนใหม่กิลเดอร์สุดยอดลูกจ้างขั้นเทพที่เดี๋ยว
โอ้โห จับถึงได้คนแล้วล็อกเลย
กิลเดอร์คุณลุง ไม่น่าจะทันแล้วล่ะค่ะ bye bye นะคุณลุงกิลเดอร์เดี๋ยวจ่ายโบนัสให้โอ้ย
ย่อยก ชิดจ้วง จ้วง
ลูกนี่เยอะขนาดนี้ลุงกิลเดอร์บอกกูไม่ไหว
เขาเรียกว่าลูกนี่ลูกฮือ
หุบปากไปเลยอีเอ๋อิลูเมียโว้ยตังที่ยืมหนูไป
หอ โอ้โอ้เดี๋ยว
250ไปเสริมจมูกเมื่อไหร่จะจ่ายคะคุณเอ๋ อิลูเมียค่ะ
เดี๋ยวมึงไปเสริมจมูกอีท่าไหน250วะน่ะ
งั้นก็ขอป้อมขัดดอกเลยละกันนะคะกิ
จับ
เฮ้ย
วด้า
หิว
นี่
กิวด้าปกป้องฉันเดี๋ยวนี้กิวด้า
จับเจ้านี่ จับเจ้า
เดี๋ยวนี้
ล็อกเลย
สวยนั่นแหละ bye bye นะปอบสาว
โอ้ยส้นสูงมันเจ็บกว่าข้าวสารเสกอีกแล้วเนี่ย
อ๋อและนี่คีล่าที่ยืมไป20ตอนนี้เป็น20 ล้านแล้วนะที่เอาไปแล้วนั่นเลเซอร์ขนรักแร้
โอ้ยเก๋ยุ้ยไม่จำเป็นต้องบอกเขาก็ได้
เลเซอร์ขนรักแร้20ไม่ทำที่ไหนเนี่ย
ไปทำที่ร้านยายสี20 บาทยายใช้ตะเกียบดึงรักแร้กูเป็นหนังไก่หมดแล้วเนี่ยคีล่า
ลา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 เฮ้ยเดี๋ยวอะไรกีล่าเดี๋ยว
หิวจับ คีล่าจะไม่ทนแล้วคีล่าไม่ทนแล้วได้เวลาลูกนี่ลูกคือ
อะไรเนี่ยจู่ๆเกิดอะไรความรักไม่มีไม่หนีแล้วก็ไม่จ่ายค่ะจะทวงยังไงก็ช่างแค่ไม่จ่าย
โซตัวดิกันขึ้นเหรอ ปอบทวงเงินกับปอบนี่นะคิดอะไรอยู่เหรอ
โย ยก ชิดจ้วง
จะนาย จับเลย
โอ้แค่พวกเราไม่จ่ายนี่ก็อยากรู้เหมือนกันจะอยู่ยังไงล่ะเจ้าหนี้ที่รักค่ะโอ้โหครึ่งหลอดเลย
ไม่จ่ายดิเว้ย จับถึงหนึ่งคนเลย โรคจิตไม่จ่ายได้
ให้มันน้อยๆหน่อยนะไว้เอาแหวกนิ่งใบแจ้งนี่ถ้าไม่ตายรับสู่เจยุ้ยลูกหนี้พิดา
แล้วทำไมต้องอีลูเมีย
จะคนจะปอบจะโรคจิตหรือแม้กระทั่งอีเอเป็นหนี้ก็ต้องจ่าย
หิวจับเอ้ ย โอ้ ย
20 บาทต้องจ่าย20 ล้านไม่สินะตอนนี้ปลุกตื่นแล้วรับไปเลย
โอ้ย
2,000 ล้าน
2,000 ล้านไม่เป็นไรแต่อย่าเรียกอีเอได้ไหมเขาชื่ออีลูเมีย
เอาล่ะนะเมื่อกี้ใครเป็นคนปลุกระดมลูกหนี้กันนะใครเป็นคนปลุกระดมลูกหนี้กันนะเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายดอกโหดแค่ไหนก็ต้องจ่ายเข้าใจไหม
สะบัดช่อ ผ่าเลย ไอ้ลูกนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อีเอ อีลูเบียค่ะไม่แคร์แล้วค่ะเอาป้อมใหญ่ขัดดอกคงไม่เพียงพอไปที่บ้านมันถ้ามันปลูกมันสำปะหลังเอามันสำปะหลังมาขัดนี่เอาดินมันมาขัดนี่เอาว่าทั้งหมาไอ้ด่างมาขัดนี่
เจ้หนูว่าอะไรอย่าเจ้ อย่า โอ้โห ขัดทุกอย่างเลยมั้งยกเว้นหม้อ
เอาหม้อมันมาขัดนี่ด้วยก่อนจะมาขัดนี่ขัดออกให้สะอาดดำปิดเลย
แหมอยากอารมณ์ดีแวะมาตบมุกให้อีก
มุกเมื่อกี้นี้คิด2 ล้านค่ะ
โอ้โหอีเจ๊หน้าเลือด
และเนื่องจากตัวยุ้ยเองได้ทั้ง MVP แล้วก็เหรียญทองเมดดังนั้นขอขึ้นหนี้ทุกคนรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยค่ะเป็น
ขึ้นเป็น 33%
33 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ๊ยตายแล้วกูตอนเด็กเคยยืมตังค์มา2 บาทเพิ่มหนี้ขึ้น33 ล้านเปอร์เซ็นต์กูติดเงินมันเท่าไหร่วะเนี่ย
งั้นเกมนี้ก็ปลุกตื่นมาตั้งแต่ต้นเลยละกัน
แล้วไอ้ปลุกตื่นนี่มันคืออะไรวะ
ว่าไงละบอลนี้ตังค์ที่ยืมไปซื้อกระต่ายเมื่อไหร่เจอ คืน
นี่พุ่มยังโดนอีกเหรอเจ๊โอ้ยแฮกแมปแล้วแบบนี้
เมื่อกี้เจ๊ตายไปหนึ่งตัวสะดุดเท้าตัวเองล้มแต่ไม่ถ่ายให้ดูหรอกเพราะเอาเวกอยู่มัน
ของล็อกเป้า
ไม่เท่ยังไงล่ะไวโอเลตตังอ่ะจ่ายด้วยนี่ขนาดหนูเป็นลูกสาว GM นะกูยังเป็นหนี้เลย
ดีไม่ดี GM กูว่าเป็นหนี้เหมือนกันน่ะ
ส่วนเทนตัง20 บาทที่ยืมไปซื้อโล่ตอนนี้เป็น
โอ้โห โอ้ โห
2,000 ล้านแล้วนะคะเท
โอ้โห
นไปเลยบริการของฉันเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้หนักเอาให้เน้นสวย
เกี่ยวเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ โหเทนเกี่ยวเลย character เทนกูยังจำไม่ได้เลยโอ้โห
ไปซูก้าเอาป้อมมาขัดดอก
นี่จ้า นี่จ้าโอ้ยทุกวันนี้ต้องทำงานรับใช้เจ๊แกไม่งั้นตังค์ไม่พอซื้อสมุนไพรยืมเจ๊แกไป 2,000 ทุกวันนี้กูจำไม่ได้เลยกูติดไปเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่า2 ล้านล้านนะกูดูส่งแล้วเนี่ย
เอ๊ะ everybody ลูกนี้ทั้งหลายทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นคะนั่นมันคือที่ของเจ้นะเป็นที่ในโฉนดของเจ้นะไวโอเลต
จริง จริงเลย จริงจริง เดี๋ยว ยาย
จ่ายด้วยค่ะบอก GM มาจ่ายด้วยนะ
ฮัลโหล GM ตอนนี้ GM เป็นหนี้เจยุ้ยเท่าไหร่เนี่ย ฮะ อะไรนะที่หอบเสื้อผ้าหนีไปชายแดนคืออะไร GM
หมุนหลาดก็อีกหนึ่งตัวค่ะยืมตังเจ๊7บาทไปขึ้นรถเมล์สมัยปี 57เจ๊ยังจำได้จ่ายด้วยตอนนี้หนี้
ฟุบฟับ ฟุบฟับเลยเฮ้ยฟุบฟับฟุบฟับ
7,000 กว่าล้านแล้วนะ
โอ้เจ๊7 บาทเองเจ๊เฮ้ยด่าดีแล้วมูหลาดมึง7 บาทกูนี่ยืมไป 2,000 กูไม่รู้เลยตายเกิด88 รอบจะใช้หนี่มันหมดปะเนี่ย ด่าพูดแล้วชีวิตมันเศร้า
ฟอเรนติโนนี่จำไม่ได้ว่ายืมตังเจ๊ไปซื้ออะไรแต่ที่แน่ๆก็น่าจะยืมแหละไม่รู้แหละมีความเป็นไปได้ก็เป็นลูกหนี้เจ๊หมดแหละ
เฮ้ยดิจิตัลดิจิตอลโอ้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  โอ้โอ้ กูยืมเหรอเจ๊ ดิจิตอลกูยืมตอนไหนวะ
ไม่รู้แหละจำไม่ได้ว่ายืมตอนไหนเดี๋ยวก็นึกออกแต่ตอนนี้เป็นหนี้ไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ชีวิตบัดซบ
หมุนหลาดตัง 7,000 ล้านเมื่อไหร่จะจ่ายยืมเจ๊ปี 57 เมื่อไหร่จะจ่าย
ฟับฟับ ฟับ ฟับฟับ เฮ้ยฟับฟับ ฟับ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 ไปแล้วเว้ย โอ้โหดักกูทุกทางเลย
ตัง7 บาทมันต้องทำกันขนาดนี้เหรอเจ๊ตังก็คือตังเป็นหนี้ก็ต้องจ่าย
ต่อให้เป็นอีลอนมัสก์กูยังไม่รู้เลยจะจ่ายที่เจ๊แกไหวปะเนี่ย
อ๋ออีลอนมาก็เป็นหนี้เจนะแกทักเฟซมาหาเจบอกขอตังค์หน่อย500 True Wallet จะไปสร้างไอ้ SpaceX อะไรสักอย่างเลยแหละ
เจ๊เจ๊เจ๊อันนั้นมึงโดนเกลียนแล้วเจ๊
โอ้ยกูกาไว้แล้วเชียววันก่อนนี่โรนัลโดทักมาขอยืมตังค์300ทูบอกตกเครื่องบินเดี๋ยวมีโอกาสจะพามาดูเมสซี่เตะบอลที่ศรีสะเกษ
ไม่สนแล้วค่ะแต่จังหวะนี้
มาหลอดไปแล
บ้านให้ญ่ต้องเอามาขัดดอกทุกคนไถบ้านใหญ่งัดขึ้นออก
ว เฮ้ย ปาดเลย
เจ๊อย่าเจ๊
มาขัดดอกตัวข้างในนี่มันต้องโดนเอ้ยเดี๋ยว
อย่าโอ้โห
นิดเดียวสุดท้ายสามารถชนะได้แบบสวยงามแต่ขัดดอกไม่ครบทุกคนน่ะเสียใจ
แล้วสรุปเจ๊จะเอายังไงกับอีลอนมัสก์ที่ยืมตังค์500ทูไปเนี่ย
ไปสืบมาแล้วน่าจะเป็นมิจฉาชีพดังนั้นไอ้มิจฉาชีพทั้งหมดเนี่ยติดหนี้เจ๊อยู่500,000 กว่าล้าน
โอ้โห ติดตังค์ยันมิจฉาชีพแล้วเจ๊จะหาตัวมาเจอเหรอ
ให้องค์กรนาซาส่องดาวเทียมผ่านลงมายังโลกแล้วก็เห็นครบทุกคนรู้ยันเลขที่ทะเบียน
โอ้โหนี่เจ๊ลงทุนจ้างนาซาเลยเหรอ
ใครบอกจ้างนาซาเป็นหนี้เจอันนี้ขัดดอก 2%
กูว่าการที่เจ๊ยุ้ยนี่ครองโลกไม่เกินจริงเชื่อกูไหม
และบริการเจวันนี้ทำงานดีมากยกเว้นเนยมันเลยหน้าเลยตาเจไป 0.1% ดังนั้น คิดดอกเพิ่มอีก 2%
บัตเตอร์ไฟคิดในใจกูเล่นดีกูผิดเลยเจ๊
ช่วงคุยกันท้ายคลิปนะครับผมและคลิปนี้ผมรู้สึกภูมิใจในการวาดไอ้นั่นเข้ามาผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแต่ผมวาดมือวาดเองแล้วรู้สึก <laughs> รวมๆมันก็เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นว่าผมชอบไม่รู้ว่าผมไปเบียวอะไรมารู้สึกเหมือนไปดูอะไรสักอย่างมาแล้วแบบมันมีฉากตัดเข้าเวลาเอาจริงแล้วมันพุ่มหัว เท่เกิดความเบียวในใจฉัน ผมก็เลยลงมือวาด แล้วก็วาดไป2 วันมั้งรูปแค่นี้ผมวาดไป2 วัน ไม่รู้จะวาดอะไรเยอะแยะไปดูแข่ง Valorant ชิงแชมป์โลกด้วย เอาเป็นว่าหากคุณชอบแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อาจจะทำทุกตัวก็ได้นะ พูดเป็นเล่นไป <laughs> คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูขี้มุกสันดัง แป๊บหนึ่งหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามากด Subscribe และมาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผม ส่วนผมจะหาไอเดียในการทำคลิปอะไรฮาๆคลิปอะไรสนุกๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนคนที่ขอแบบพี่เล่น carry ทุกตัวได้ไหมใจเย็นใจเย็นได้ชาย ยังขวัญเสียไม่หายเลย เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ รักและเป็นห่วงทุกคนมากมายนะครับผม บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยเนอะ